สวัสดีครับ อ่า นี้เป็นคลิปติดตั้งกล้องวงจรปิดแบบไร้สายนะครับ ของนำเข้านะครับจากจีน แต่บริษัทน่าจะมาทำตีแบรนด์ไทยนะครับ เพราะว่า กล่องรู้สึกว่าจะมีภาษาไทยด้วย เดี๋ยวดูตัวกล้องนะครับ เชื่อมต่อเป็นระบบ Wi-Fi สอง จี นะครับ สำหรับบ้านใครที่ มี ห้า จี นะครับ ก็จะไม่รองรับก็ใช้ สอง จี ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับลักษณะตัวกล้อง อตอน ตอนติดตั้งนะครับ ติดใส่ผนัง แล้วก็แขวนหัวลงนะครับ ก็จะมีแอปนะครับ ชื่อแอปอะไรนะ มันก็จะมีในคู่มือนะครับ มีให้สแกนนะครับ
วาย ซี ซี สามหกห้า
วาย ซี ซี สามหกห้า นะครับ ตัวจะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ เชื่อมต่อกันครับ แถมมาให้ เดี๋ยวจะทำการเชื่อมต่อให้ดูนะครับ ครับนะครับ เบื้องต้นก็ทำการเสียบสายอะแดปเตอร์ก่อนนะครับ ก็รุ่นนี้ก็สามารถที่จะใช้เปิดเปิดเครื่องขึ้นมามันจะมีไฟติดนะครับ สักประมาณ ห้าวิสิบวินี่นะครับ ตัวเครื่องก็จะสามารถใส่เมมได้นะครับ มันก็จะหมุนนะครับ มันก็จะดับนะครับ สามารถใส่เมมได้ แล้วก็อันดับแรกนะครับ เมื่อเชื่อมแล้ว ก็ถ้าถ้ามันไม่ได้เราก็สามารถที่จะมีปุ่มนะครับ รีเซ็ตอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างๆปุ่มใส่เมม โอเคครับผมสำหรับ
กรุณาเลือกการเชื่อมต่อด้วยการสแกน คิว อาร์ โค้ด หรือ เอ พี ฮอตสปอต
นะครับสำหรับที่เรา
อ๋อมันต้องเสียบสองอันถึงจะเห็น
เราโหลดแอปมาแล้วนะครับ เพิ่มเพิ่มได้ไหม เพราะว่าตัวแรกเราติดตั้งไปแล้ว
มันบ่มีหม้องเพิ่ม
เรากด กดบวกนะครับ เพิ่มอุปกรณ์ไปที่สมาร์ท ก็กดเพิ่มอุปกรณ์ ก็อุปกรณ์เปิดอยู่นะครับ ขั้นตอนต่อไป แล้วก็เลือกเครือข่ายนะครับ โอเค เป็น สอง จี นะครับ เราก็นำ คิว อาร์ Code ที่เขาให้มาจ่อที่หน้ากล้องนะครับ
ได้ยินเสียงกระพริบแล้วก็กดตรงนี้
เวลาได้ยินเสียงกระพริบก็กดขั้นตอนต่อไปที่หน้าจอนะครับ
กำลังเชื่อมต่อ
ระบบกำลังเชื่อมต่อ Wi-Fi โปรดรอสักครู่
นี่ครับ ก็รอระบบเขา
กำลังเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต กรุณารอสักครู่
อืม
ก็รอไม่เกินสองนาทีนะครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ การเชื่อมต่อสำเร็จ ยินดีต้อนรับสู่กล้องอัจฉริยะ
นะครับ มันก็จะพูดตามได้ยินครับ คือสำเร็จ มันจะมีล้มเหลวเฉพาะที่เราไปเลือกใช้ Wi-Fi ที่มันเป็น ห้าจี นะครับ เพราะระบบยังรองรับ สี่ เอ สองจี อยู่นะครับ
จุดตรงนี้หลังบ้าน เรียบร้อย
ครับ อ่า เดี๋ยวตัวเองทดดู
เอาไปที่มืดๆ
อันไหนอะ
ข้างนอกทีเดียว
เอ ข้างนอกบ้านเนาะ
อันนี้มันมืด
ครับ มันก็จะมีให้ปรับนะครับ เป็นแบบ เอส ดี กับ เอช ดี นะครับ คือ กลางคืนก็จะเป็นภาพสี แล้วก็สามารถที่จะ อ่า เปิดไฟได้นะครับ
เปิดไฟใส่
ครับ เราก็ปรับเป็นโหมดออโต้ได้ครับ เพราะว่าบางทีกลางคืนหรือว่ามีมี ถ้าเราตั้งเป็นแบบ
ไม่มีอย่างเคลื่อนไหว
มีอะไรเคลื่อนไหวมันก็จะขึ้นอัตโนมัตินะครับ โอเค สำหรับการเชื่อมต่อก็ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ